สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนนะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตสวนที่เราปลูกไปเมื่อวานนะคะ ว่า ต้นขึ้นมาหรือยังน้องหอมนวล
ยัง
ยังนะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะไปรดน้ำ สวนนะคะ เราก็จะไปปลูกผักบุ้งอีกนะคะ ผักบุ้งที่มันเป็นต้นนะคะ เราก็จะเอามาเมเมเมเขาเรียกว่าเมเมใช่ไหม
ใช่
เขาเรียกว่ายังไงอะ
เอามา
เอามาเม <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ โอเค ตอนนี้ก็ไปรดน้ำสวนกันนะคะ ตามเราสองคนมาเลยจ้า นี่นะคะ ไซส์ซักผ้าไซส์ รดน้ำสวนนะคะ ไปจ้า ตอนเย็นนะคะ น้องก็จะมารดน้ำสวนนะคะ ช่วยๆกันนะคะ แม่น้องมันก็มาช่วยน้องอีกแล้วนะคะบล็อกสวน <laughs> เอ้ยอันนี้ใครทำเนี่ยแม่นะคะแม่มาทำโกไก่เข้านะคะ โอ้ปลูกอะ อันนี้เมื่อวานเราปลูกอะไรน้องต้องหอมนวลเพกเนี้ย
หัวหอม
อะไรนะพูดดังๆเลยจ้า
กระเทียม
อะไรนะ
กระเทียม
กระเทียมนะคะ นี่ยังไม่ออกเลย <laughs> อันนี้เราปลูกไว้เนี่ยนี่นี่นะจ๊ะ อันนี้โถเนาะ ฝั่งนี้โถนะคะ แล้วก็ผักป้อม นี่ รีวิวโซนหน่อยจ้าน้องหอมนวลให้น้องหอมนวลรีวิวโซนนะคะ เราปลูกไร่กี่วันแล้ว
สองวัน
ปลูกไร่กี่วันแล้ว
วันหนึ่ง หนึ่งวัน
หนึ่งวันนะคะ แล้วรีวิวสวนหน่อยจ้าแล้วทางนั้นมีอะไรบ้างรีวิวหน่อย อันนี้ปลูกอะไรจ้า
อันนี้ถั่ว
ถั่วนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ล่ะ
อันนี้ก็ถั่ว
ทางนู้น
อันนู้นผักชี
ผักชีนะคะ แล้วทางนู้น
ผักบุ้ง
ผักบุ้งกุ้งนาง ไปเมผักบุ้งเลยจ้า
อืม
เนาะ เมผักบุ้งจ้า แม่ป้าเขาเหลือๆเหรอแม่ อ๋อ อ๋อทำแบบนี้นะคะ นี่ให้ดูใกล้ๆเลยจ้ะ ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ใช่แล้วทำแบบนั้นแหละ เอามือจีเข้าไปก่อน ใช่
เยอะ
ใช่ใช่ แล้วก็ เหยียเข้าไป แล้วก็ให้มันขึ้นมาแบบนี้นะคะ ที่เชียงตุงเขาเรียกว่าแม่ผักบุ้งแบบนี้นะคะ ถ้ามันโตแล้วเนาะถ้ากินกินไม่หมดนะคะ ก็เลยจะไปขายด้วยเนาะ ทำแล้วนั่นใจกรรม น้องเหมยไปไหนแล้ว
กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้วนะคะ ว้าว <laughs> เก่งจังเลยจ้า เป็นแถวเป็นแถวเลย <laughs> นี่นะคะแม่ก็ เป็นคนขุดขุดขุดให้น้องนะคะ <laughs> ต่อไปนะคะ น้องหอมนวลก็ จะ ไปเย็บเสื้อผ้าแล้วนะคะ จะไปเรียนเย็บเสื้อผ้านะคะ น้องหอมนวลไม่อยากเรียนแล้วนะคะ ก็เลยไป เรียนเย็บเสื้อผ้าแทนนะคะ เพราะว่า จะได้มีอาชีพติดโตนะคะ น้องหนูก็ ไปเย็บเสื้อผ้านะคะ ไว้ติดตามรอชมคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าคลิปต่อๆไปนะคะ ว่าจะไปเรียนเย็บเสื้อผ้านะคะ ที่จะไปสมัครแบบนี้นะคะ อะไรอะ ยังไง <laughs>
จริงเนี่ย
แต่เขาเออแต่เขาก่อนนะ โอ้พริกออกมาก็เร็ว นี่นะคะแม่น้องหอมหนุ่มนะคะกลัวไก่เข้านะคะก็เลยเอาแบบนี้มาทำนะคะ เอาข้าวหมูไก่มาทำแบบนี้เหรอ นี่อันนี้อยากทำแบบนี้แม่แม่ทำก่อนเลยว่าละ แม่ทำคนเร็วหมดเลยนะคะ แปลกไหมนะคะตอนนั้นยังไม่เห็นเนาะตอนที่เราขุดสวนนะคะเราโกไก่เข้าโกอะไรนะคะแม่ก็เอานี้มาวางวางวางไว้ ทางนี้ยังมีหญ้าอยู่เลย ยังไม่ทันเกี่ยวนะคะทำตรงนี้ก่อนจะทำไปทีละนิดทีละนิดนะคะ มีแตน แตนด้วยคุณเลย ถ้าน้องหอมนวลนะคะไปเรียนเย็บเสื้อผ้านะคะตอนเย็นก็กลับมาประมาณสี่โมงนะคะก็กลับประมาณสี่โมงก็มาทำนู่นทำนี่ทำอะไรแบบนี้นะคะก็มารดน้ำผักอะไรแบบนี้มาช่วยกันทำแบบนี้นะคะ น้องก็จะได้เรียนรู้อะไรไปแบบนี้ค่ะมีแต่ที่ฮอตนะมะ ฮอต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 เพลงนี่อะกระปุกกันละ
น่ะแล้วผมเดี๋ยวมาตัดไปอะ
ปลูกแล้วก็เราก็ต้องรดน้ำนะคะ วะ ถึงกลางก่อนรดถึงเสียงอ่ะนะ เพจนี้เราปลูกผักบุ้งกุ้งนา ถ้าเราหมั่นถ้าเราหมั่นเขาเรียกว่าอะไรถ้าเราขยัน
มัน
อะไรนะ
มันรดน้ำมัน
หมั่นรดน้ำ <laughs> ถ้าเราขยันรดน้ำบ่อยๆนะคะก็จะ นักเรียนก็จะอะไรนะ
ใหญ่ไว้
โตไวๆ ปะพูดเลย
โตไวๆ
โตไวๆนะคะ <laughs> ใหญ่ไวก็คือภาษาคนเชียงตุงของเรานะคะ น้องหอมนวลที่ริมผัดซังเนี่ย ผักอะไร
ผักไผ่หอม
ผักไผ่หอม ถ้าเป็นที่ประเทศไทยเขาเรียกว่าผักอะไรไม่รู้นะคะ พี่พี่ เอฟ ซี คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ผักไผ่หอมเขาใส่อะไรกินนะ
ใส่เนื้อไก่
เนื้อไก่อุ้ยอยากกินเนื้อไก่แล้ว <laughs> แล้วผักอันนี้ล่ะ
ผักสมปู
ผักอะไรนะ
ผักสมปู
ผักส้มปู ที่เชียงตุงเรียกว่าผักส้มปู ที่ประเทศไทยเรียกว่าผักอะไรไม่รู้เหมือนกันนะคะ ระวังแตนจ้า นี่นี่แตน อุ้ยหางไม่มีแล้ว
เนาะ
อ๋อ
อุ้ย
หางไม่มีแล้ว <laughs> อุ้ยระวังระวัง นี่มีที่นี่นะคะ มีที่ต้นปักแปม อุ้ย นี่เขาเรียกว่าหมักปูนะคะ หมักปูนี่ เขาเขาเอาไปทำอะไรนะน้องหอมนวล
เอาไปใส่หม้อน้ำ
เอาไปใส่อะไรนะ
หม้อน้ำ
พูดดังๆเลยจ้า
เอาไปใส่หม้อน้ำ
เอาไปใส่หม้อน้ำนะคะ ใส่แล้วจ้า <laughs> อุ้ยวิวสวยงามมากเนาะ ถ้าอยู่ทางนี้นะคะ ดูสิสำหรับคลิปนี้นะคะ เราสองคนก็มาอัปเดตสวนของเราของเรา สวนของน้องหอมนวลนะคะ ที่ปลูกเราสามคนมาปลูกผักนะคะ ก็มาอัปเดตให้พี่ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะ วันนี้ก็มารดน้ำแล้วก็มาปลูกผักบุ้งกุ้งนาอีกนะคะ ถ้าโตมาก็จะมาอัปเดตให้พี่ เอฟ ซี นะคะ ได้ชมกันอีกนะคะ ก็จะมาอัปเดตสวนเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปแล้วนะคะ ไว้ติดตามชมคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย